สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชาร์จแบตรถนะครับ ดูผมจอดอย่างเงี้ยมันเหมือนจะ เหยียบเหยียบเส้นหน่อยนะ เออ เดี๋ยวพาไปดูว่าเหตุผลมันเป็นเพราะอะไรนะครับ เนี่ยตรงนี้มันอาจจะห่างๆเนาะ เออ มันเกิดจาก ปัญหาคือสายสายตรงนี้มันสั้นนะครับ เดี๋ยวพาชาร์จไฟนะอ่า ทีนี้พอผมจุดชาร์จของ บี วี Auto ทรี มันจะอยู่ทางขวานะอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็น เอ ซี อันนี้เป็น ดี ซี ครับแต่ถ้าเป็น เอ ซี เฉยๆมันเสียบด้านบนไม่ต้องถอดด้านล่างก็ได้ครับ พอร์ตที่เราจะชาร์จก็คือเป็น ซี ซี เอส Combo ทู นะ ประมาณนี้ก็คือมันจะชาร์จ แบบเหมือนทั้ง เอ ซี และ ดี ซี เลย เนี่ยสายมัน มันสั้นนะ ดูดูตัวสาย มันสั้นเดี๋ยวผมเสียบเข้าไป นะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้พอดี แต่เมื่อกี้ผมจอด อยู่ประมาณสักตรงนี้ เอออยู่ตรงนี้เหยียบเส้นแล้วโหสายมันตึง ตึงแล้วมันรัดกันรถมากนะครับอ่ะ ก็ต้องขออภัยนะถ้าบางทีไปเจอเขาจอดแบบ ไม่ตรงบ้างเงี้ยมันเหตุผลมันสายสั้นอ่ะตอนนี้ผมชาร์จไปแล้วเสียบไปแล้ว อันนี้ผมตั้งแบบเป็น ไม่ต้องสแกน คิว อาร์ code นะครับ ปกติจะมีให้สแกน คิว อาร์ code เนี่ยตรงนี้แต่ว่าผมตั้งให้มันเป็นคือที่ของ PEA volta คือสามารถตั้งให้มันเป็น auto charge ได้นะครับ พอเสียบมันก็จะ verify กันเองเลยเนี่ยชาร์จแล้วนะครับ ได้ไฟเท่าไหร่ อ่าโอเค ตู้นี้ก็เป็นตู้ห้าสิบนะห้าสิบกิโลวัตต์ นะครับอ้าวตัวนี้ชาร์จได้ไปวิ่งที่สี่สิบนะ ผมชาร์จคันเดียวนะครับ มีสองตู้นะ ส่วนตู้ตู้ A ตัวนั้นมันจะมีให้ชาร์จตัว เอ ซี ได้ด้วยนะครับ เราจะมีสาม สามอัน ปกติก็จะมีเนี่ยตัว ซี ซี เอส ทู ตัว CHAdeMO นะครับ ประมาณนี้ตอนนี้ CHAdeMO เป็นมาตรฐานของญี่ปุ่นนะ มันไม่ค่อยมี หัวนี้แล้วนะครับ ต่อไปก็น่าจะมีแค่ ซี ซี เอส ทู แล้ว บางที่ก็อาจจะไม่มีหัว หัว หัวด้านซ้ายนี่เลยเอ้ยโทษทีด้านขวานี่เลยนะครับ ประมาณนี้ อืมรุ่นใหม่ๆนะครับ อย่างเทสลาก็น่าจะปรับมาใช้เป็น ซี ซี เอส ทู แล้วในรุ่นใหม่ๆนะ อันนี้ผมเห็นตู้ ตู้อยู่ข้างๆเป็นตู้ เอ็ม ดี บี นะ ก็จะเป็นตู้ที่เกี่ยวข้องกับนี่แหละการ จัดสรรเรื่องไฟนะนะครับ ตู้คุมไฟของตู้ อี วี ตัวนี้ผมเคยเห็นของปตท.นะครับ บางตู้เขาจะมีกระจกใสดูข้างหน้าดูไฟโหลดได้ด้วยเนี่ย รู้สึกว่าจะสองร้อย สองร้อยห้าสิบแอมป์นะ ตัวนี้น่าจะประมาณใกล้เคียงกันนะครับ ประมาณนี้ เพราะอะไร เพราะดูจากอันนี้ครับ นี่ตัวนี้ อ่ะ ดูดูข้างๆนะ ตัวตัวนี้มันตู้ อ่า กินอยู่ที่ เนี่ยนะครับ หัวชาร์จเนาะ ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็คือ ก็ ห้าสิบกิโลวัตต์เนี่ยอยู่ตรงนี้ แสดงว่ามีสองตู้เนี้ยก็น่าตัวตู้คุมตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณสักสองร้อยสามสิบประมาณนี้เพื่อจะจ่ายไฟให้กับสองตู้นี้ได้ ส่วนปตท.บางตู้มีตู้เดียว แต่ผมไม่เห็นตู้ไอ้อยู่บริเวณตรงเนี้ย ก็จะมี มีอ่าเป็นจอเนี่ยให้ดู แล้วเขามีแค่ตู้เดียวนะครับ มีสองหัวก็แสดงว่าในอนาคตมันสามารถเพิ่มได้นะครับ ก็เนี่ยสำคัญคือตู้นี้แหละในการที่จะควบคุมไฟ ในเครื่องชาร์จของ อี วี นะ ประมาณนี้ก็ มาถ่ายให้คร่าวๆนะ อันนี้คือเป็นตู้ของ PEA volta นะครับ แต่อันนี้มันจะได้คือของ PEA ส่วนใหญ่ก็ได้อยู่ประมาณ ห้าสิบ เออ สูงสุดก็ประมาณห้าสิบนะตัวเว้นบางที่ที่มันเป็นที่เขาทำอ่ะ ผมจำไม่ได้แหละมาริไฮที่มันได้สามร้อยอ่ะ ประมาณนี้แต่ว่าจริงๆรถเราก็ยังไม่มีตัวไหนที่แบบจะไปรองรับขนาดนั้นนะครับ ในบ้านเรานะครับเทสลาก็ประมาณสัก นี่แหละร้อยห้าสิบประมาณนี้นะครับ หรือ บี วาย ดี Seal ก็ร้อยห้าสิบหรือประมาณนี้แหละครับร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบนี่ก็แรงแล้ว ส่วน Atto ทรี เนี่ย รู้สึกว่าจะได้ประมาณเก้าสิบนะ แต่ผมชาร์จเต็มที่สุดเลยประมาณแปดสิบเก้ากว่าๆนะครับ ประมาณนี้นะ อืม ตู้ชาร์จมีเยอะนะ จริงๆมีหลายที่นะครับ เวลาเราใช้แอปมันไม่ได้มีแค่ตัว อ่า พี ที ที อี วี Station อย่างเดียวนะครับ มันมีของ PEA volta มี อี เอ Anywhere มี Exa เอ่อโอ้เยอะเยอะเยอะเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะใช้แบบไหน เสาร์อาทิตย์คนจะมาเติมเยอะหน่อยเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าตู้ของ PEA volta แล้วก็ตู้ของเอ่อ อี วี Station เนี่ย มันจะมีช่วง off peak อย่างช่วง off peak ของ PEA volta เนี่ยจะอยู่ที่ เอ่อ ห้าจุดสาม บาท ถ้าเป็นของ อี เอ Station เนี่ย อยู่ที่ ห้าจุดห้า บาท ถูกที่สุดของ Volta PEA volta เหมือนกัน แต่เป็น ยี่สิบห้า กิโลวัตต์อาวนะ ส่วนใหญ่จะอยู่ตาม เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่ทำการการไฟฟ้านะครับ ในแต่ละพื้นที่นะ แต่ละอำเภอหรือแต่ละจังหวัดเนี่ยจะมี อย่างเช่น อุดร การไฟฟ้าอุดรมี การไฟฟ้าสระบุรีผมเห็นมีนะครับ หรือการไฟฟ้าวังสะพุงอย่างเงี้ยมีนะครับ ประมาณนี้ไอ้ที่เจอนะ ยี่สิบห้า กิโลวัตต์อาวข้อดีคือ มันชาร์จค่อนข้างที่จะ ถูกนะครับ คือ ห้า บาทเนาะ ผมก็เอาไว้ชาร์จแหละ เอาไว้ balance แบตด้วย เวลาแบตมันเหลือน้อย เหลือสัก สิบเปอร์เซ็นต์ก็มาชาร์จ ยี่สิบห้า กิโลวัตต์อาวเพราะว่าผมไม่มีที่ชาร์จ เอ ซี อยู่บ้านนะ ประมาณนี้ ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ เฮ้ย มีคนมาคอมเมนต์ว่าพาไป ดูวิธีชาร์จของ PEA volta หน่อยมันเป็นยังไงนะครับ มันแตกต่างกันไหมก็แตกต่างกันที่กำลังไฟนะ เพราะว่าไอตัวของ อี เอ ไอ อี วี Station เนี่ยมันได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์อาวเลยอ่าแต่ตัวนี้ได้แค่ ห้าสิบ แต่ว่าชาร์จจริงก็อาจจะไม่ถึง ห้าสิบ ได้ สี่สิบ สี่สิบ ถึง สี่สิบแปด ประมาณเนี้ยนะครับ ถือว่าก็โอเคละเสถียรแล้ว แล้วก็ถูกกว่านะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะสำหรับคนที่ใช้มันไม่ได้มีแค่ พี ที อี วี Station นะ อันนี้ก็มีเกือบทุกจังหวัดแล้วนะครับ แล้วก็มีโหหลายสถานีมากเหมือนกัน ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องของการใช้รถไฟฟ้านะครับ แต่ว่าช่วงเทศกาลเนี่ย มันก็อาจจะมีบ้างนะฮะ แล้วก็ตู้แบบนี้ที่ผมเห็นนะ มันก็สามารถที่จะเพิ่มหัว ตัวรองรับในอนาคตอยู่ถ้า ช่วงที่เราซื้อกันตอนนี้มีงาน Motor Expo เนาะก็น่าจะมีรถออกมาอีกเดือนพฤศจิกาเห็นว่าขายไปอีกประมาณก็ เก้าพัน กว่าคันกับหมื่นคันได้นะครับ ก็รองรับผมเชื่อว่ามันรองรับเขาสามารถขยายได้ได้นะครับไม่ไม่ต้องห่วงนะครับในอนาคต ยิ่งมีคนใช้เยอะยิ่งก็จะมีตู้เยอะนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับประมาณนี้ก็ แวะมาถ่ายประมาณนี้นะพูดไปประมาณสักหกนาทีแล้วก็แบตจากยี่สิบเอ็ดมาเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้มาประมาณเท่าไหร่ละ สามจุด สามจุดห้า นะประมาณนี้โอเคอันนี้ก็ ผมไม่ได้เติมเงินไว้นะมีในแอปอยู่ประมาณสัก ยี่สิบสองบาทก็ได้มาประมาณนี้ สามจุดห้า กิโลวัตต์อาวนะครับอันนี้แค่มา test แล้วก็ถ่ายคลิปให้ดูเฉยๆว่าเออเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็แต่ว่าอาจจะมีบ้างแหละจังหวะที่แบบ จอดรถไม่ตรงบ้างนะต้องขออภัยเพราะว่ามันสายสั้นนะครับมันก็จะไปรัดข้างๆรถแหมประมาณนี้นะครับจริงๆถามว่ามันชาร์จได้ไหมก็ได้แต่ถ้า ถ้าไม่จำเป็นพวกผมก็เลี่ยงนะครับประมาณนี้เอาผ้ามาก็ได้เอาผ้ามาลองอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับเพราะเวลาถอดเข้าออกก่อนสายมันแข็งสายมันแข็งก็ถอดสาย มันหนักนะจริงๆหนัก เนี่ยต้องถอดออกเวลาถอดออกเนี่ยมันจะคูดกับทางสีรถนะประมาณนี้อันนี้ต้องระวังนะครับประมาณนี้อ่ะโอเคก็มาถ่ายประมาณนี้นะครับข้อมูลผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยด้วยครับสวัสดีครับ